ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก งัดคลิปร้องสอบนายกรัฐมนตรีเรืองไกรโวเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องรอคิวนี่แค่น้ำจิ้มเรืองไกรเนี่ยงัดคลิปฉุนสื่อร้องกกตสอบนายกขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดสี่วงเล็บสี่หรือไม่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคนที่ร้องนะครับคือคุณเรืองไกรเนี่ยเป็นนักร้องที่ร้องทุกอย่างร้องยิบย้องย่อยร้องทุกอย่างแม้แต่คำพูดของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าค่าเงินบาทแข็งส่งผลดีกับ ส่งออกหรือนะครับแม่น้ำนะครับที่มาจากเชียงใหม่นะครับไหลลงไปที่ลำปางลำพูนนะไปลงเขื่อนภูมิเคลื่อนตัวไปลงเขื่อนภูมิพลและแม่น้ำโขงก็เอามาร้องนะครับสิบสี่ตุลาคมสองห้าเจ็ดนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเปิดเผยว่าวันนี้ได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ขอให้กกตรีบตรวจสอบว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดสี่วงเล็บสี่ประกอบกับมาตราหนึ่งแปดหกหรือไม่และจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วงเล็บห้าหรือไม่และส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อไปตามความในมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสามประกอบกับมาตราแปดสิบสองวรรคสี่ นายเรืองไกรกล่าวว่ากรณีนี้เป็นส่วนหนึ่งในอีกหลายอีกหลากหลายกรณีที่รวบรวมไว้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีซึ่งแต่ละกรณีต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาเรียงร้องนะครับต่อ ต่อหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องสำหรับคำร้องวันนี้เข้าข่ายตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์จึงต้องร้องไปที่กกต.โดยมีเนื้อหาดังนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าเจ็ดเว็บไซต์นะครับ ซี เอช สาม พัท ดอท คอม ได้ลงข่าวหัวข้อนายกอุ๊งอิ๊งฉุนสื่อถูกถามจุดยืนแก้รัฐธรรมนูญบอกไม่ถามไม่ถามนะครับยุแยงชี้เป็นเรื่องของสภาเดินหน้าแก้ไขน้ำท่วมไว้ดังนี้นายกรัฐมนตรีถูกถูกสื่อถามจุดยืนของการแก้รัฐธรรมนูญบอกเป็นเรื่องของสภาขอแก้น้ำท่วมเศรษฐกิจก่อนบอกนักข่าวไม่ถามอะไรที่ยุแยง ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังการประชุมคณะครม.โดยมีครม.บางส่วนร่วมแถลงข่าวเช่นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวิรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวรายุทธศิลปะอาชารัฐมนตรีพัฒนาสังคมเป็นต้นโดยนายกกล่าวถึงจุดยืนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าขณะนี้รัฐบาลขอโฟกัสเรื่องน้ำท่วมก่อนเท่าที่คุยกันข้างนอกกับรัฐมนตรีทุกคนอย่างเมื่อเช้าได้รับรายงานมาว่าลำปางน้ำท่วมหนักมากและรัฐมนตรีทุกคนมีการพูดถึงเรื่องของการเยียวยาในพื้นที่ประสงค์อุปทกประสงค์อุทกภัยจึงขอโฟกัสเรื่องนี้เป็นสำคัญและเมื่อเช้าได้รับรายงานจากนายอนุทินได้รายงานว่าได้มอบหมายให้นายอรรถสิทธิ์นะครับสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนต่อไปปฏิบัติหน้าที่แทนนายสุทธิพงษ์จุลเจริญที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้ซึ่งขณะนี้อยู่ในพื้นที่ได้ทำงานบูรณาการร่วมกันอยู่ในพื้นที่ จังหวัดเชียงราย ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญจะเดินหน้าหรือชะลอเอาไว้ก่อนนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ต้อง ที่ต้องที่อยู่ในสภารัฐบาลต้องทำงานให้ประชาชนก่อน เมื่อถามถึงกรณีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติกับรำมีท่าทีไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นทำให้นายอนุทินรีบตอบสวนผู้สื่อข่าวทันทีว่าไม่ได้กลับรำไม่ได้กลับรำครับเราต้องทำงานให้กับพี่น้องประชาชนก่อนขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าต้องพูดคุยกันไม่อยากให้นักข่าวถามแบบนี้เรื่องของการกลับรำเพราะเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะมีการประชุมครม.เราก็มีการพูดกันก่อนและหลังประชุมครม.และถามความคิดเห็นร่วมกันว่าอย่างไรเข้าใจว่าเวลาสัมภาษณ์จะมีการตัดบางคำพูดทำให้รู้สึกว่ากลับรำหรือไม่เห็นด้วย แต่ความเป็นจริงแล้วเราพูดคุยกันหลังไมค์อยู่แล้วเมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกันรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคหลายคนมีความคิดเห็นกันว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลควรเน้นคือเรื่องของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจอยากจะบอกว่าถ้ารัฐบาลมั่นคงการเมืองมั่นคงประเทศชาติก็จะมั่นคงไปด้วยอันนี้นักข่าวก็ต้องช่วยกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะเมื่อถามต่อว่าหลายคนว่าหากมีการแก้รัฐธรรมนูญจะเป็นการแก้แบบสุดซอยนายกกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องพูดคุยกันรัฐบาลเข้มแข็งนั่นคือสิ่งที่ดีกับประชาชนจำไว้ว่าเราก็อยากให้รัฐบาลเข้มแข็งต่อไปและขอให้นักข่าวไม่ถามอะไรที่เป็นการยุแยงเมื่อถามว่าความหมายว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่วาระเร่งด่วนใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือสถานการณ์น้ำท่วมเอาจริงๆนะก็หันมามองหน้ารัฐมนตรีทุกคนก็มีความกังวลใจในเรื่องนี้แต่ทุกคนจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด อย่างเมื่อสักครู่นะครับก็มีการเพิ่งจะพูดคุยเยียวยากันไปว่าจะต้องมีสามารถปลดกรอบตรงนี้อีกได้อย่างไรประชาชนจะได้รับเงินเยียวยาโดยเร็วที่สุดนี่คือสิ่งที่เราโฟกัส โดยภายหลังการแถลงข่าวเสร็จนายกกล่าวว่าแค่นี้ก่อนค่ะจะเดินทางไปสัมภาษณ์ในทันทีก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนสุดเพื่อรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่คุณเรืองไกรนำเอามาร้องครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ